Tech for you.
Electronic Timer เครื่องตั้งเวลา เครื่องตั้งโปรแกรมเวลา สมัยนี้เปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลการตั้งโปรแกรม การตั้งรูปแบบการทำงานเนี่ยก็จะละเอียดกว่าระบบอนาล็อก คลิปนี้มาดูว่า electronic timer นี่มีแบบใดบ้าง แล้วก็ใช้งานลักษณะยังไง electronic timer นะครับต้องใช้แหล่งจ่ายไฟระบบถึงจะทำงาน เราต้องต่อระบบไฟเข้าไป ก็คือไฟเลี้ยงวงจรนั่นเอง ที่ตัวนะครับจะมีถ่านอยู่ ถ่านเพื่อเลี้ยงฐานเวลา เห็นไหมครับ ที่ตัวเลขเดินอยู่นี่ก็คือเป็นถ่านนะ เป็นถ่านก้อนเล็กๆอยู่ภายในนะครับ แต่ถ้าเราต้องการใช้งานจริงเราต้องต่อระบบไฟเข้าไปนะ ซึ่งจะมีทั้งระบบไฟกระแสตรงและก็กระแสสลับ คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ เอ ซี ก็แล้วแต่ประเทศหรือแล้วแต่ลักษณะการใช้งานนะครับ ส่วนแหล่งจ่ายไฟ ดี ซี นะก็จะมีทั้ง สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่เราเอามาใช้งาน ว่าจะใช้กับแรงดันไฟเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ลักษณะตัวนะครับก็จะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวใหญ่อย่างนี้ก็สามารถยึดกับรางปีกนกนะเวลาเราติดที่ตู้คอน sumer หรือตู้ control ก็จะง่ายต่อการยึดยึดติดตั้งอะไรอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะยึดใช้น็อตสกรูยึดขนาดกระทัดรัดดีนะครับ อันนี้ก็ยึดได้เหมือนกัน แต่ตัวใหญ่ อันนี้คือยึดได้ทั้งสองรูปแบบทั้งยึดบนบอร์ด ยึดบนรางปีกนกอย่างนี้ ให้ไดอะแกรมมาว่าระบบเครื่องเนี่ยใช้แรงดันไฟ working volt เท่าไหร่นะ อย่างเช่นตัวนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ให้ contact ก็คือให้ออกเนี่ยขาออกเนี่ยเป็นแบบไหนนะ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ยี่สิบห้า แอมป์อะไรอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น working volt ก็คือแรงดันทำงานอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ อันนี้เป็นระบบ ดี ซี นั่นเอง สิบสอง โวลต์ ดี ซี ตัวนี้มี nameplate บอกอย่างนี้มีสัญลักษณ์บอกใช่ไหมครับ อ่า นี่ไฟเข้า นี่เป็น contact อันนี้ก็คงเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะสำหรับผู้ที่จะซื้อมาใช้งานใช่ไหมครับ การตั้งโปรแกรมผมอาจจะไม่เจาะลึกนะครับ การตั้งโปรแกรมระบบดิจิตอลนี่ค่อนข้างละเอียดนะ ละเอียดกว่าเป็นระบบอนาล็อกสมัยก่อนเลย อันนี้สามารถตั้งเป็นวัน ตั้งเป็นนาทีเลยนะครับ ความละเอียดเป็นนาทีเลย อย่างเช่นอย่างนี้ อันนี้คือ on ทุกวันอย่างนี้ก็ได้เป็นสัปดาห์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ วันนะครับ on ทุกวันก็ได้ หรือจะให้ on เป็นวันวันก็ได้ สามารถตั้งได้ สิบหก โปรแกรมเลยนะ แต่ละตัวเนี่ยจะให้ปิดเปิดนะ ให้ contact นี่แหละ นะครับ เราจะเอาไปตัดต่อไฟกระแสสลับ เอาไปตัดต่อไฟกระแสตรง หรือเอาไปตัดต่อสัญญาณอะไรก็ได้ เพราะว่าเป็น contact นะครับ เป็น contact relay นั่นเอง ไม่ใช่เป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ ก็สามารถตัดต่อกระแสตรงกระแสสลับได้ ตามที่เราต้องการ ตามที่เราซื้อมา จะมีการเชื่อมต่อถึงกันระหว่างขาสองกับขาสามอยู่ ส่วนขาหนึ่งกับขาสี่ก็จะไปผ่าน contact ดีๆ ลักษณะการใช้งานเราเราใช้แบบไหน จะใช้ แหล่งจ่ายไฟเดียวกันกับ contact เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูลักษณะการใช้งาน ตัวนี้แยก contact ออกมา ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีการเชื่อมต่อกัน นะ ตัวนี้นะเป็นฐานเอาไว้เลี้ยงฐานเวลาเลี้ยงตัวนี้ให้เวลาเลยไปเรื่อยนะเราต้องป้อนแหล่งจ่ายไฟเข้าไปแล้วก็จะไปชาร์จแบตให้ด้วยนะครับแบตก็จะไม่หมดเพราะฉะนั้นต้องมีไฟเลี้ยงวงจรอยู่ตลอดเวลานั่นเองตัวนี้ก็คงจะเป็นดิจิตอลนะครับเป็นดิจิตอลไทม์เวลาตรงนี้ อ่าเมื่อแกะออกมานะครับ ถ้าเป็นไฟกระแสสลับนะก็จะมาผ่านวงจรกรองไฟนะแปลงไฟเป็นกระแสตรงอะไรอย่างนี้แหละครับอันนี้เราจะไม่เจาะลึกวงจรขานี้จะเชื่อมต่อกันเห็นไหมครับเนี่ยแต่ตัวนี้จะแยก contact ออกมานะไม่เกี่ยวกับภาคจ่ายไฟ ก็คือไม่เกี่ยวกับระบบจ่ายไฟวงจรตัวนี้จะเกี่ยวกันนะครับคือคือขั้วลบหรือว่าเป็นขั้วนิวตันเนี่ยเขาจะถึงกัน ส่วนลายหรือว่าเป็นขั้วบวกก็จะค่อยมาผ่าน contact อีกทีหนึ่งก็คือตามสัญลักษณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นข้อสำคัญเลยคือเวลาเลือกซื้อมาใช้งานต้องดูจะเอามาตัดต่อไฟอะไรอันนี้เอามาตัดต่อไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็อาจจะเอามาตัดต่อไฟกระแสตรง สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์อะไรอย่างนี้ คอยก็เป็นสี่สิบแปดโวลต์ต้องใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มาเลี้ยงวงจรส่วนหน้า contact นะสองร้อยสี่สิบโวลต์ให้สามสิบแอมป์ อ่าสเปคให้เท่าไหร่สเปคบอกยี่สิบห้าแอมป์อ่า ก็ถือว่าให้ข้อมูลตรงนะครับหน้า contact ทนได้สามสิบแอมป์สองร้อยสี่สิบโวลต์ เอ ซี ถ้าใช้กับ ดี ซี ก็ได้แค่ยี่สิบแปดโวลต์ ดี ซี วงจรไม่มีอะไรนะครับอันนี้เป็น แหล่งจ่ายไฟ ดี ซี ก็เอามาขับหน้า contact รีเลย์ ก็วงจรขับรีเลย์นั่นแหละครับ ถ้าเราไม่ใช้แหล่งจ่ายไฟ เข้าไปเนี่ย ก็จะไม่มีไฟเลี้ยงวงจรรีเลย์รีเลย์ก็จะไม่ทำงานนะจะอาศัยแค่ฐานตัวนี้ขับรีเลย์ไม่ได้นะครับ กระแสไม่พอ แรงดันไม่พอกระแสไม่พอ อ่ะตัวนี้ตัวสองร้อยยี่สิบ ทีนี้มาดูตัวไฟกระแสตรง ก็ลักษณะคล้ายกันนะครับต่างกันแค่วงจรเนี่ยหน้า contact ก็มาผ่านเหมือนกันผ่านขั้วบวกขั้วลบก็เชื่อมต่อถึงกันอะไรอย่างนี้ อ่ะมีตัวแปลงไฟด้วย ถ้ามีตัวแปลงไฟอย่างนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี แต่เป็นสิบสองโวลต์นะ ถ้ามีตัวตัว bridge เนี่ย ตัวนี้นะครับ นี่เป็นไฟเข้านะเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต่อต่อบวกลบก็ได้แต่ว่า ขาตัวนี้กับทางนี้ต้องถึงกัน ตัวนี้ถ้าจะเข้าเป็นบวกตรงนี้ก็ต้องออกเป็นบวกนะครับ อันนี้ถ้าเข้าเป็นบวกตรงนี้ก็ต้องออกเป็นบวกนะ เขาไม่ได้บอกนะว่าขั้วบวกขั้วลบนะครับเห็นไหม สัญลักษณ์ตรงนี้เขาบอกเป็นกระแสสลับก็คือกระแสสลับสิบสองโวลต์ เอ ซี เข้าไปได้เลยแต่ว่าหน้า contact ต้องต่อให้ถูกต้องตามไดอะแกรมอย่างนี้ ขาสองต้องเชื่อมต่อกับขาสาม ขาหนึ่งต้องผ่าน contact ไปขาสี่ คอยรีเลย์เขาใช้ สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้นเราต้องป้อนขั้นต่ำเนี่ยตัวนี้ สิบสอง โวลต์ เอ ซี หรือ ดี ซี ก็ได้ หน้า contact ทน สามสิบ แอมป์ แล้วก็ ยี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี เอาไปใช้ตัดต่อไฟกระแสตรงได้อ่า ยี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี นะครับ รีเลย์นะครับตัดต่อไฟกระแสตรงจะเกิดอ่าเกิดการ spark ที่ค่อนข้างรุนแรงกว่า เอ ซี ก็คือเกิดอ่าประกายไฟเยอะกว่า เอ ซี นะครับจึงได้แรงดันต่ำกว่า เอ ซี ให้กระแส ยี่สิบห้า แอมป์ตามข้อมูลจริงตัวนี้ อาจจะไปตัดต่อพวกปั๊มอะไรที่ใช้กระแสสูงๆนะครับตัวนี้ มาดูตัวเล็กตัวนี้ ขนาดกระทัดรัด ดูตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กก็วงจรเล็กๆนะครับตัวนี้ ไทม์เมอร์ปกติไฟเลี้ยงวงจรจะเป็น เอ ซี นะครับก็คือจะใช้ได้ทั้ง เอ ซี และก็ ดี ซี ตามที่เขาบอกนี้แรงดันอยู่ที่ตามที่เขากำหนดนะ สิบสอง โวลต์ก็คือ สิบสอง โวลต์เราจะเอา สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี มาป้อนเข้าไม่ได้นะครับไม่นะพังเลย ข้อสำคัญไม่มีอะไรดูที่ให้ดีๆ ไทม์เมอร์ ว่าหน้า contact รีเลย์ทนได้จริงไหมนะครับ อันนี้ ถ้าไปตัดต่อไฟกระแสตรงนะจะได้ ยี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี นะครับแล้วก็กระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์ แล้วก็ถ้าไปตัดต่อไฟกระแสสลับจะได้ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี ที่ สิบ แอมป์ อันนี้ได้ สิบ แอมป์นะ สิบ แอมป์ก็คือเราลดลงไปอีกนิดนึงก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปด แอมป์ เพราะฉะนั้นเราต้องดูที่วงเล็บนะครับ สิบหก เอ นี้คือค่า peak สูงสุดค่าทนได้ชั่วคราวแต่ถ้าเราจะไปใช้ต่อเนื่องจริงนี่ก็คือ แปด แอมป์ส่วน contact ของรีเลย์ทนได้ สิบ แอมป์ก็คือตัวนี้ได้ แปด แอมป์ แปด แอมป์ที่ ยี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี อันนี้ก็มีฐาน ถ้าเราไม่ต่อไฟเลี้ยงอะไรถ้าอันนี้ไม่ติดก็ลองป้อนไฟเข้าไปให้ชาร์จไฟก็จะชาร์จแล้วกับตัวถ่านนี้แต่ถ้าชาร์จไปแล้วยังไม่ติดอีกก็แสดงว่าถ่านตัวนี้อาจจะเสียหรือเสื่อมไม่เก็บไฟแล้ว ถ่าน หนึ่งจุดสอง โวลต์ สี่สิบ มิลลิแอมป์ สี่สิบ มิลลิแอมป์อาวเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เป็นถ่านเอาไว้เลี้ยงฐานเวลาไม่ได้ต้องการกระแสไฟอะไรเยอะเลี้ยงฐานเวลาไว้ให้นาฬิกาเดินไปเรื่อยๆส่วนที่จะมาขับดีๆจริงๆคือต้องเป็นไฟเลี้ยงระบบเช่นตัวนี้ สิบสอง โวลต์อ่ะ ดี ซี นี่ ตัวนี้ก็เอาไปตัดต่อกระแสต่ำนะครับตัดต่อสัญญาณเล็กๆไม่ต้องเอ่อ ไม่มีกระแสอะไรมาก นะตัวนี้ ไม่ใช้กระแสมากนะตัดต่อเล็กๆได้นะครับ ก็คือ แปด แอมป์ตัวนี้ ส่วนพวกนี้คือ ยี่สิบห้า แอมป์ตามที่เขาระบุจริง ยี่สิบห้า แอมป์ตรง เอาไปใช้ ตั้งเวลาปิดเปิดปั๊มนะครับ อาจจะไปรดน้ำต้นไม้หรืออะไรก็ได้นะครับทำอยู่ทุกวันนะเป็นกิจกรรมทุกวันทุกวันเราไม่ต้องไป ปิดเปิดปั๊มเอง เครื่องตั้งเวลาก็คือเรากำหนดโปรแกรมเวลาไว้ อาจจะเก้านาฬิกาห้านาทีให้เปิดปั๊มผ่านไปห้านาทีเก้านาฬิกาสิบนาทีให้ off อะไรอย่างนี้ได้ ผมจะทดสอบตัว สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ โดยใช้ตัดต่อหลอดไฟตัวนี้นะครับ กรณีเราไปใช้ตัดต่อ ไฟระบบไฟ เอ ซี อะไรอย่างนี้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ นะครับ อันนี้ผมตั้ง on ไว้นะ เราสามารถตั้งปิดเปิดได้ด้วย manual ใช่ไหมครับ ทุกตัวนะสามารถตั้งแบบ manual auto แล้วก็ on นะครับ คือ on คือให้ on เลยอย่างนี้ก็คือ on auto คือตามที่เราตั้งเวลาไว้นะครับ off ก็คือปิด นะดูตรงนี้นะครับ off คือปิดนะตรงนี้ตรงนี้ ถ้า auto คือตามที่เราโปรแกรมที่เราตั้งเวลาไว้ แต่ถ้า on ก็คือ on ไปเลย นะครับอย่างเช่นผมจะตั้งโปรแกรมไว้อ่าลองตั้งโปรแกรมนะ โปรแกรมที่หนึ่งนะครับ ก็ตั้งนาทีนะครับ ตั้งละเอียดได้เป็นนาที ตั้ง สิบเจ็ด นาทีนะครับ โปรแกรมไว้แล้วก็ ตั้งเป็น off เอา สิบแปด นาที อ่ะโปรแกรมที่สองมาตั้งนะครับอ่ะ ทีนี้ก็ตั้งตัวนี้เป็น auto ไว้นะครับ อ่าอันนี้เขาตั้งเป็นวันศุกร์อ่าผมจะตั้งให้เป็นทุกวัน อ่าตั้งทุกวันให้ขึ้นเรียงหมดเลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็ตั้ง เป็นสิบแปดนะแล้วก็ตั้ง off เป็นสิบเก้านะครับเพราะว่าเวลาเดินไปแล้วอ่ะโอเคทีนี้ก็ตั้งไว้นะพอสิบแปดนะครับ พอครบสิบแปดนาทีจะ on ให้ on ทุกวัน หรือว่าจะ on ไหมว่าตัวนี้อยู่ที่ auto แล้ว อ่า on นะครับ แล้วพอสิบเก้านะสิบเก้าก็จะปิด ตอนนี้ผมอาจจะร้อนนะครับ สามารถตั้งได้สิบหกโปรแกรม นะ ร้อนนะครับค่อนข้างร้อน อันนี้ผมพันเทปไว้อาจจะร้อนนะครับ ดูนะครับครบสิบเก้าปิดนะ อ่ะปิดนะครับ อ่ะโอเคนี่คือเป็นอย่างนี้นะครับการตั้ง ดี ซี ก็เหมือนกันนะก็ลักษณะการทำงานเหมือนกันนะครับเพียงแค่เราเอาไปต่อโหลดเป็นระบบ ดี ซี เช่นอย่างนี้จะไปต่อปั๊มอย่างนี้ก็ได้ ปั๊ม ดี ซี สิบสองโวลต์อะไรอย่างนี้นะครับ เอาตัวเล็กตัวนี้ก็คล้ายๆกันกับตัวเมื่อกี้นะครับ อันนี้เขาแยก contact แยก contact กันเพราะฉะนั้นเราก็ บวกลบเรา จะตัดต่อบวกลบก็ได้ อันนี้เราป้อนยังไงก็ได้นะครับ เขาสามารถป้อน เอ ซี นะตรงนี้ขั้วบวกขั้วลบป้อนยังไงก็ได้ ส่วนตัวมอเตอร์อะไรอย่างนี้เราโหลดเราก็ต้องต่อให้ถูกขั้ว บวกต่อบวกลบต่อลบ ผมจะเอาขั้วบวกมาผ่าน contact นะเอาขั้วบวกนี้ ผ่าน contact นะส่วนขั้วลบก็ จ้ำใส่กัน ขั้วลบของมอเตอร์นะ อย่างนี้นะครับ อ่าตัวนี้มีล็อกด้วยนะ เขาบอกให้กดตัวนี้สี่ครั้งนะครับกดตัว C ตัว R เนี่ย เพื่อการคลายล็อกนะเนี่ยระบบล็อกหายไปที่จะตั้งโปรแกรมได้ ทีนี้ผมก็กดโปรแกรมที่หนึ่งนะ ผมจะตั้งเวลานะครับ ตอนนี้เวลาสิบสี่ เนี่ยให้ขึ้นเป็นเหมือนกันนะลักษณะคล้ายๆกัน ตั้ง on สิบสี่นะครับแล้วก็เป็นนาทีตั้งได้เป็นนาทีนะ เอายี่สิบ ยี่สิบสามนะครับตั้งยี่สิบสาม อ่ะแล้วก็โปรแกรมอีกทีหนึ่งก็คือตั้งเป็น off สิบสี่อ่ะ สิบสี่ ยี่สิบสี่อ่ะโอเค ตั้งแค่โปรแกรมเดียวนะครับตั้งทุกวัน นะยี่สิบสามนะครับถ้ายี่สิบสามปั๊มต้องทำงาน อ่ะตัวนี้ต้องตั้งเป็น auto นะครับอ่ะลืมไปนะ ตรงนี้ต้องเป็น auto นะถึงจะทำงานนะครับ ถ้า off ก็คือปิดถ้า on ก็คือ on ตลอดเลยถ้า auto คือตามที่เราตั้งโปรแกรมไว้ตั้งเวลาไว้ พอครบนะ สิบสี่ ยี่สิบสาม นะครับ หน้า contact ก็จะต่อ ปั๊มก็จะทำงาน อย่างเช่นผมจะเอาไว้รดต้นไม้นะ รดต้นไม้หนึ่งนาทีนะ เวลาบ่ายสองยี่สิบสามนาทีนะ เห็นไหมนะครับ ก็ทำงาน ทีนี้ให้รดต้นไม้เนี่ยหนึ่งนาทีนะ พอ สิบสี่ ยี่สิบสี่ ก็จะปิด อ่าเห็นไหมครับนะก็เป็นตามที่เราโปรแกรมไว้คือ on ก็คือทำนะ ให้ต่อทำ off ก็คือเวลาที่ปิดตามที่เราโปรแกรมไว้เมื่อกี้เช่นในที่โปรแกรมไว้เมื่อกี้เห็นไหมครับนะ on นะหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง on ตัวนี้ on คือเวลาเปิดนะครับ สิบสี่ สอง สาม กดโปรแกรมอีกทีหนึ่งแล้วก็ off ก็คือเวลาปิดนะ สิบสี่ สอง สี่ หนึ่งนาทีให้ทำหนึ่งนาที เราจะตั้งยังไงก็ได้ครับนะ สิบหก โปรแกรมภายในหนึ่งวันนะ แล้วก็สามารถตั้งให้ทำทุกวันได้โดยให้ขึ้นอย่างนี้นะ เป็นภาษาอังกฤษตัวย่อนะครับ จันทร์อังคารถึงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นทั้งสัปดาห์เลยอะไรอย่างนี้ ให้ทำอย่างนี้วนอยู่เรื่อยๆนะครับ ทั้งวันนะเราไม่ต้องไปคอยปิดเปิดปั๊มหรือปิดเปิดหลอดไฟอะไรอย่างนี้ ที่เราจะให้ทำงานอะไรนะครับ จะเอาไปขับปั๊มขับหลอดไฟหรืออะไรก็ตามของที่เราออกแบบ ถ้ามีไฟเลี้ยงอย่างนี้นะครับ ก็จะมีการชาร์จแบตเตอรี่ภายในนะถ่านก็เล็กๆนะครับ หนึ่งจุดสอง โวลต์ สาม โวลต์ก็แล้วแต่ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ลักษณะการตั้งคล้ายกับโปรแกรมเหมือนกัน ต่างกันแค่รูปลักษณ์ขนาดใหญ่ขนาดเล็กแค่นั้นเอง คุณผู้ชมที่ยังไม่รู้ว่า ไทม์เมอร์คืออะไร เห็นลักษณะการใช้งานก็เอาไปประยุกต์ใช้งาน คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ